กิจกรรมในค่ายสุขภาพวิถีธรรม เช้านี้ที่ฮอมบุญอโศกครับ คุณอำนวยคลี่ใบ จะพาไปดูวิธีการปลูกถั่วดินหรือถั่วลิสงแบบไร้สารพิษครับ
จะกินทีแล้วก็เอาไปแช่น้ำไปแช่น้ำแล้วก็มาต้มผลสุดท้ายไม่มีเวลาไปซื้อแบบซอง ใช่ไหมซื้อแบบซองมากินเอามาชงง่ายดี แต่เราได้พิษเราไม่รู้ที่ไปที่มาของถั่วใช่ไหมผมไปดูเทคนิคการปลูกถั่วลิสงเนี่ย จะปลูกเมื่อไหร่เขาต้องคลุกยาฟูริดาน เพื่อไม่ให้มด ผมพิสูจน์แล้ววันนั้นผมไปปลูกในแปลงนาคืนเดียวมดง่ามาขนไปหมดเลย เป็นความล้มเหลวผมก็เลยได้รูปใหม่ๆ ไปเพาะในถาดเพาะฉะนั้นอ่ะที่มาของถั่วที่เราซื้อจากตลาดมันอยู่ด้วยสูงงามก็จริงแต่มันมีสารเคมีเยอะเราถึงป่วยกันเยอะนะเราไม่รู้ไง
วิธีการเพาะกล้าถั่วลิสงก่อนปลูกเราไปดูกันเลยครับทำยังไง
ผมปลูกถั่วลิสงในแปลงนาเนี่ยเราต้องการจะปลูกนี่แหละ ปลูกแบบว่า ปลูกแบบที่เราเคยปลูกตั้งแต่เด็กเนาะเอาประสบการณ์ตอนเด็กเอาไปปลูกมันก็ได้ผลผลิตตลอดอ่ะไม่ได้คลุกยาเพราะว่าเมื่อก่อนมดอะไรมันไม่เยอะองค์ประกอบมันต่างกันทีนี้พอไปปลูกนั่นปุ๊บไม่ได้แช่เม็ดนะ เม็ดไม่ได้แช่เอาไปปลูกแบบดิบๆนั่นแหละ ตอนกลางวันก็ดีอยู่พอตอนกลางคืนไปดูตอนเช้าโอ้ยตายแล้วมดงาม เต็มไปหมดเลย เอาไปกินเม็ดฉะนั้นไม่เหลือผมก็ได้ในคิดว่าเฮ้ยไม่เอาเลยเว้ย เอามาเพาะอย่างนี้ดีกว่าแล้วผมก็ไถดะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาแบ่งเป็นแปลงเล็กๆๆๆแล้วก็พอจะเราไปจะมาปลูกเพาะเราก็ไปวัดเลยเอาเชิงคุณภาพเลยแปลงเรากว้างเท่าไหร่ควร จะมีกี่แถว อันนี้แปลงหนึ่งผมก็ได้ประมาณ600หลุม600หลุมใส่หลุมละ2เม็ดก็ 1,200 เม็ด
นับมา
นับเป๊ะเลย เอาใส่นี่ก็เผื่อหน่อยเผื่อเปอร์เซ็นต์การงอกมันไม่มากอันนี้มันเศษเหลือใช่ไหม
อันนี้แช่กี่วัน
อันนี้1,200 เม็ดเหลือแค่นี้ ฉะนั้นแสดงว่าเปอร์เซ็นต์การงอกนี่โอ้โหมากกว่า 90% อันนี้ผมก็อันนี้มันก่อนมันไม่ทันงอกเนาะ อันไหนจริงๆเนี่ย เราเอาถั่วเนี่ย ไปแช่ ในน้ำ ประมาณครึ่งวัน อย่าไปเกินกว่านั้นหรือหนึ่งคืนก็ได้อย่าไปเกินกว่านั้นถ้าเกินกว่านั้นอาจมีโอกาสเน่า พอเราแช่หนึ่งคืนหรือครึ่งวันเนี่ย เราก็รินน้ำออกเนาะ รินเอาน้ำออกให้หมดเลย แล้วก็ปิดฝาอยู่อย่างเงี้ย ระหว่างนั้นเราอาจจะพลิกบ้าง พลิกให้ไอ้อยู่ข้างบนไปอยู่ข้างล่าง ภายในหนึ่งวันเท่านั้นแหละภายในหนึ่งวันเราก็จะได้เม็ดงอกอย่างนี้
เพาะหลุมละ2 เม็ดไม่กี่วัน ต้นกล้าก็จะเริ่มงอกขึ้นมา นี่คือแปลงตัวอย่างของการปลูกถั่วลิสงแบบไร้สารพิษเชิงคุณภาพของคุณอำนวยครับ
กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผา สุข ฮอมบุญอโศก แพร่